สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักถุงมือเด็กนะคะ เป็นไซส์เด็กอายุระหว่าง 2-5 ขวบค่ะ เข็มที่ใช้จะเป็นเข็มขนาด 2.5 มิลนะคะ หรือ4/0 ค่ะ เรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ เราจะเริ่มด้วยการขึ้นโซ่ 15 นะคะ ขึ้นโซ่ 15 แล้วนะคะ เราจะทำการถักทีค่ะ โดยถักจากหลักที่ 3 นะคะ หรือว่าถัก half double crochet ลงหลักที่ 3 จากเข็มค่ะ เราจะถักทีไปจนสุดแถวเลยนะคะ เมื่อสุดแถวแล้วนะคะ เราจะทำการขึ้นโซ่ 2 แล้วก็พลิกงานค่ะ แล้วเราก็จะถักทีไปสุดแถวนะคะ แต่เราจะตรงนี้นะคะ เราจะเกี่ยวตรงด้านหน้าค่ะ ตรงนี้คือโซ่นะคะ อันนี้คือห่วงหลังห่วงหน้า แต่เราจะเกี่ยวตรงนี้นะคะ ตรงข้างหน้านี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นรูปโซ่ตรงนี้นะคะ ตรงข้างหน้านี้ เกี่ยวขึ้นไปเลยค่ะ จนสุดแถวนะคะ ตรงนี้นะคะ หลักที่ 13 เราจะไม่เกี่ยวข้างหน้านะคะ แต่เราจะลอด 2ห่วงไปเลยค่ะ ก็คือลอดตรงที่เป็นโซ่2ห่วงไปเลยนะคะ 2ห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ แถวที่3นะคะ โซ่2ค่ะ แล้วก็กลับ พลิกกลับนะคะ แถวที่3นี้ เราจะทำการ ถัก โดยถักทีนะคะ แต่เราจะทำ เกี่ยว ห่วงหลังค่ะ ข้าง แถวที่2เราจะเกี่ยวตรงข้างหน้านี้นะคะ แถวที่3เราจะเกี่ยวห่วงหลังค่ะ ตรงนี้นะคะ ไปจน สุดแถวค่ะ ห่วงข้างหลังค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ เราจะเกี่ยว2ห่วงนะคะ ก็คือเกี่ยว2ห่วงขึ้นมาเลยค่ะ2ห่วงแบบนี้นะคะ งานที่ได้จะประมาณนี้ค่ะ โซ่2ค่ะ แถวที่4นะคะ เราจะเกี่ยวข้างหน้าเหมือนแถวที่2นะคะ เกี่ยวข้างหน้า เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ถักทีเหมือนเดิมค่ะ แต่ จะทำการถักสลับระหว่างเกี่ยวข้างหน้ากับเกี่ยวข้างหลังนะคะ ก็ทำการถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนได้ ให้ครบ 20 แถวค่ะ หรือว่า ทำตามขนาด ข้อมือของ เด็กที่เราจะถักให้นะคะ สุดท้าย โซ่2พลิกงานนะคะ แล้วก็ถัก ห่วงข้างหลังนะคะ แถวที่แล้วเราถักตรงข้างหน้านี้ เราจะถักข้างหลังนะคะ ถักทีเหมือนเดิมค่ะ ก็ถัก แบบนี้ให้ได้20แถวนะคะ เกี่ยว ข้างหน้าแล้วก็เกี่ยวข้างหลังค่ะ ตรงข้างหน้าข้างๆนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวข้างหลังสลับกันไปค่ะให้ได้20แถวนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกัน ว่าขึ้นแถวต่อไปทำยังไงค่ะ เมื่อเราถักได้20แถวแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ตัดไหมค่ะ ประมาณ 20-30 เซนนะคะ เหลือไว้ เย็บติดกันนะคะ เราจะ นำด้านนี้เข้าข้างในนะคะ แล้วก็เอาด้านที่ ไม่ถูกอะค่ะด้าน ไว้ข้างนอกนี้แบบนี้นะคะ ด้านนี้ไว้ข้างในนะคะ ใช้เข็มเย็บไหมพรม ในการเย็บนะคะ เราจะยังไม่ดึงนะคะ สอด เข้ามาข้างในแบบนี้นะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งห่วงโซ่ค่ะ แล้วก็ทำการเย็บติดค่ะ โดย เย็บ ห่วงหลังนะคะ เย็บห่วงหลังตรงนี้ก็เป็น ห่วงหลังเหมือนกันค่ะ เราจะเย็บเฉพาะห่วงหลังนะคะ แบบนี้นะคะ เย็บให้ สุดแถวเลยนะคะ เฉพาะห่วงข้างหลังค่ะ แล้วเราก็เย็บ เก็บปลายไหมนะคะ ทำการเย็บเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เรามาเริ่มถัก ลายกันนะคะ แทงเข็ม ตรง ช่องใดช่องหนึ่งค่ะ แล้วก็ต่อไหมขึ้นมานะคะ โซ่หนึ่งค่ะ X ลงหลักเดิมนะคะ ถัก X ลงหลักเดิมอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราจะถัก X ไปทุกหลักนะคะ แต่จะถัก X 2 ครั้ง ลงในทุกหลักค่ะ เราขึ้น 20 ได้20แถวใช่ไหมคะ เราก็จะถัก x 2 ครั้งลงหลักเดียวกันไป20 ครั้ง ก็จะเท่ากับว่าได้40 หลักนะคะ ลงทุกหลักค่ะ เราก็จะเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ ถักให้ รอบให้วนมาถึงตรงนี้นะคะ ถัก x 2 ครั้งลงหลักเดียวกันค่ะ ทั้งหมด 40 หลักนะคะ หรือว่าเพิ่ม ถักทุกหลักนะคะ เดี๋ยวมาพบกันตรงนี้นะคะ เมื่อเราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราจะถัก C เพื่อปิดแถวตรงหลักที่1ค่ะ ตรงนี้นะคะ โซ่3ค่ะ เราจะข้าม1หลักนะคะ เราถัก F ลงหลัก ข้าม1หลักตรงนี้นะ เราจะไม่ถักลงหลักที่2นะคะ เราจะถัก F ลงหลักที่3ค่ะ แล้วเราก็จะถักกลับมาถัก F ตรงหลักที่เราข้ามไปนะคะ แบบนี้นะคะ ข้าม1หลักค่ะ กลับมาถัก F ตรงหลักที่ข้ามไป ข้าม1หลัก แล้วก็กลับมาถักตรงหลักที่ข้ามไปนะคะ เราจะถักแบบนี้ทั้งแถวเลยนะคะ ข้าม1หลัก แล้วก็กลับมาถักหลักที่ข้ามไปค่ะ แล้วเรามาพบกัน ตรงเริ่ม แถวใหม่นะคะ เมื่อเรามาสุดแถวแล้วนะคะ เราจะถัก4ตรงโซ่หลัก ตรงโซ่3นะคะ ถักค่ะ โซ่1ค่ะ แล้วเราก็จะถัก X ไปทุกหลักค่ะ ถัก X ไป ทุกหลักเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันแถว เมื่อมาสุดแถวแล้วนะคะ ถัก 4ตรงโซ่1ค่ะ ปิดแถวนะคะ ขึ้นโซ่3ค่ะ แถวที่4นะคะ โซ่3เราจะถักมันแถวที่2นะคะ โดยเราจะ เว้น1หลักค่ะ เราจะข้าม1หลักนะคะ ถัก x ลง แล้วก็กลับมาถัก x ตรงหลักที่ข้ามไปนะคะ ถักเหมือนแถวที่2เลยค่ะ ข้าม1หลักนะคะ กลับมาถักตรง หลักที่ข้ามไปค่ะ ข้าม1หลักค่ะ แล้วก็กลับมา ถักหลักที่ข้ามไปค่ะ เราก็จะถัก สลับกันแบบนี้นะคะ พอเสร็จแถวนี้แล้วเราก็ทำการถัก4ตรงโซ่3นะคะ แล้วก็โซ่1ถัก x ให้รอบเลยนะคะ ถัก x ทุกหลัก ถักสลับกันให้ได้6แถวนะคะ เดี๋ยวเรามา พบกันตอนขึ้นแถวที่7ค่ะ ปิดแถวตรงโซ่3ค่ะ เนี่ยค่ะ แถวที่7ค่ะ โซ่1ค่ะ ถัก x ตรงหลักเดียวกันกับโซ่1นะคะ จะเป็น2หลักนะคะ แล้วก็ ถัก x ปกติค่ะ ถัก 1x ไปทุกหลักนะคะ แต่หลักสุดท้ายเราจะเพิ่มอีก 1x ค่ะ คือหลักสุดท้ายก็จะถักเป็น 2x ในหลักเดียวกันนะคะ เราจะเพิ่ม เฉพาะหลัก ที่หลักเดียวกันกับโซ่แล้วก็หลักสุดท้ายค่ะ เป็น 2x ค่ะ นอกนั้นก็ถัก 1x ปกติค่ะ หลักสุดท้ายค่ะ เราจะถัก 2x ในหลักเดียวกันนะคะ อีก1ครั้งค่ะ ถัก 4ตรงโซ่1นะคะ เริ่มแถวที่8นะคะ เราจะทำตรง ที่สอดนิ้วโป้งนะคะ เราจะขึ้นโซ่3ค่ะ ตรงนี้เราจะขึ้นโซ่3นะคะ ถ้าถักข้างซ้ายนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่3แบบนี้นะคะ แล้วก็ ข้ามไป ถัก F ลงหลักที่12นะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12 เราจะข้ามแล้วถัก F ลงหลักที่12แบบนี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาถัก F ตรงหลักที่11ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ข้าม1หลัก แล้วก็กลับมาถัก หลักที่ข้ามไปนะคะ ก็ ถัก ให้มาถึงตรงนี้ค่ะ ถักแล้วก็ทำการถักสีตรงโซ่3ตรงนี้นะคะ แต่จะสาธิตวันนี้คือจะถักข้างขวาค่ะ ก็คือโซ่3ถักปกติค่ะ ข้าม1หลักถัก F ลงหลักถัดไป กลับมาถัก F ตรงหลักที่ข้ามไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็คือถักปกติค่ะ แต่ ช่วงท้ายนะคะ เราจะข้าม10หลักแล้วก็ทำการ เชื่อมแถว ตรงโซ่หลัก นี้นะคะ ถัก แบบนี้15ชุดค่ะ ถัก15ชุดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงเริ่มแถวถัดไปนะคะ เมื่อได้15ชุดแล้วนะคะ ก็จะเหลือ ตรงนี้นะคะ จะเหลือตรงนี้10หลักค่ะ เราก็จะทำการข้ามไปเลยนะคะ เชื่อมแถวตรงโซ่หลักที่3ค่ะ แบบนี้นะคะ ข้ามไปเลยค่ะ งานที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือข้างขวานะคะ อย่างที่บอกข้างซ้ายก็โซ่3แล้วก็เว้น11หลักค่ะ แล้วก็ถัก F ลงหลักที่12แล้วก็กลับมาถัก F ลงหลักที่11ค่ะ แล้วก็ถัก แบบนั้นจนสุดแถวแล้วก็ทำการเชื่อมปิดแถวค่ะ แล้วก็ เริ่มแถวถัดไปก็คือโซ่1ถัก X ลงทุกหลักค่ะ รอบเลยค่ะ ถักปกติค่ะ ถัก F ลงทุกหลักเลยนะคะ ถักมาจนสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันตรงสุดแถว เมื่อสุดแถวแล้ว ถัก C ตรงโซ่1เพื่อปิดแถวนะคะ ขึ้นแถวใหม่โซ่3ค่ะ ข้าม1หลักถัก F กลับมาถัก F ตรงหลักที่ข้ามไปนะคะ ข้าม1หลักถัก F ถักแบบนี้จนสุดแถวเลยนะคะ ถักจนสุดเลยค่ะ เมื่อสุดแถวแล้ว ถักเชื่อม ปิดแถวค่ะ โซ่1ถัก X ทุกหลักค่ะ เมื่อสุดแถวแล้ว ถัก C ตรงโซ่1เพื่อปิดแถวค่ะ แถวต่อไปนะคะ โซ่1ค่ะ ถัก X ตรงหลักถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่3ถัก F ลงหลักเดิมนะคะ ข้าม2หลักค่ะ เราจะถัก X ลงหลักที่3แบบนี้นะคะ โซ่3ค่ะ ถัก F ลงหลักเดิม ข้าม2หลักถัก X ลงหลักที่3โซ่3ถัก F ลงหลักเดิม ข้าม2หลักถัก X ลงหลักที่3ค่ะ โซ่3แล้วก็จะถักวนแบบนี้นะคะ ไปจนสุดแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ เราจะข้ามเหลือ2หลักสุดท้ายค่ะ เราจะถัก X ตรงโซ่1ที่เราขึ้นไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดไหมได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เย็บเก็บ ปลายไหมนะคะ แล้วก็จะทำการเย็บเก็บปลายไหมได้เลยค่ะ ซ่อนไว้ข้างในนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลักษณะงานก็จะออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือถุงมือข้างขวาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ